สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำสตูเนื้อนะคะ หรือ Gulasch soppa นะคะ เป็นซุปยอดนิยมของสวีเดนนะคะ เป็นซุปของฮังการีนะคะ เราเคยมีเพื่อนบ้านเป็นคนฮังการีนะคะ ที่ประเทศสวีเดนนะคะ ไม่ใช่จะมีแต่คนสวีเดนนะคะ ที่นี่เขาจะมีคนฟินแลนด์ คนฮังการี คนอังกฤษ คนเยอรมันนะคะ ที่เขามาอาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ เวลาทำนะคะ ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็เนื้อนะคะ เนื้อส่วนไหนที่เราชอบนะคะ เราก็เลาะๆเอาพวกเศษมันออกไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ไปผัดกับน้ำมันนะคะ ผัดด้วยไฟแรงนะคะ ถ้าผัดไฟอ่อนน้ำเลือดก็จะออกมาเยอะนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วใส่ผงออริกาโน่นะคะ กะเอานะคะ แล้วก็ใส่ผงปาปริก้านะคะ เราชอบเอาเครื่องเทศไปผัดนะคะ ให้เขาหอมนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ svart peppar นะคะ หรือว่าพริกไทยดำนะคะ vit peppar นะคะ หรือพริกไทยขาวนะคะ แล้วก็ cayenne pepper นะคะ cayenne pepper เป็นพริกป่นของทางสวีเดนนะคะ ทางยุโรปนะคะ อร่อยมากนะคะ เราพยายามแนะนำเครื่องเทศต่างๆนะคะ เพื่อนๆเวลาทำงานจะได้รู้จักนะคะ หรือทิมยางนะคะ หรือว่าไทม์นะคะ แล้วก็ tomatpuré นะคะ หรือว่า มะเขือเทศบดละเอียดนะคะ เราชอบนะคะ ใส่ทุกเมนูเลยนะคะ มันจะรสชาติเข้มข้นขึ้นนะคะ แล้วก็ใบกระวานนะคะ ที่นี่เขานิยมใบกระวานมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาต้มปลาอะไรทุกอย่างนะคะ เขาจะใส่ทุกเมนูเลยนะคะ ใบกระวานนะคะ เครื่องเทศตัวนี้สำคัญนะคะ แล้วก็ bouillon นะคะ หรือว่าซุปก้อนนะคะ ซุปก้อนนะคะ ของเราก็หม้อมันติดหน่อยนะคะ เป็นหม้อราคาถูกนะคะ มันก็จะก้นบางนะคะ มันก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันก็จะออกมาเองนะคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ <laughs> ประมาณนี้นะคะ มันราคาถูกมันก็ประมาณนี้ แต่ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ใส่น้ำมันเพิ่มมากขึ้นไปนิดนึงก็ได้นะคะ เดี๋ยวผัดไปเรื่อยๆมันก็จะไม่ติดกระทะเองไม่ติดหม้อเองนะคะ พวกติดก้นหม้ออะไรไม่ต้องกลัวนะคะ เวลาเราใส่น้ำลงไปนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะละลายขึ้นมานะคะ ที่ติดก้นหม้อนี่ก็ส่วนใหญ่เป็นพวกเครื่องเทศนะคะ ที่เราไปผัดนะคะ รสชาติหอมมากนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาเราใส่น้ำลงไปนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็ลอยขึ้นมาเองนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือนี่เรากะเอานะคะ ใส่ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ชิมที่หลังได้นะคะ คนสวีเดนนะคะเขานิยมกินซุปทุกวันพฤหัสนะคะ เวลาเราทำงานนะคะ ไม่ว่าทำงานโรงเรียนหรือร้านอาหารนะคะ เราต้องเรียนรู้การทำซุปนะคะ หลาย ๆ แบบนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำนะคะ ว่าซุปอย่างไหนที่คนสวีเดนก็ชอบนะคะทำออกมาแล้วเขากินรสชาติถูกใจเขานะคะ อย่างซุปตัวนี้นะคะ ก็มีหลายสูตรนะคะ ถ้าใครลองสูตรของเราจะอร่อยมากนะคะ ลองทำดูนะคะ เสร็จแล้วใส่ลงไปหอมหัวใหญ่ลงไปเลยค่ะ gul lök นะคะ แล้วก็ vitlök นะคะ หรือกระเทียมนะคะ3กีบประมาณ3กีบนะคะ แล้วก็ morot นะคะ หรือแครอทลงไปนะคะ แครอทช่วยทำให้น้ำซุปหวานขึ้นนะคะ เราเกือบใส่ทุกเกือบเวลาพวกเราทำซุปต่างๆค่ะ เรานิยมใส่แครอทนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ทุกอย่างกะเอานะคะ พอเราใส่น้ำเปล่าเสร็จแล้วเราก็ขูดๆไอ้ที่ก้นหม้อที่เขาติดๆนะคะ ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวก็ขึ้นมาหมดนะคะ แล้วก็เราใส่มะเขือเทศบดนะคะ แบบกระป๋องอีกรอบนึงนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ จากอิตาลีนะคะ เป็นที่นิยมนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่มันฝรั่งลงไปนะคะ ทุกเมนูของเรานะคะ เคล็ดลับนะคะ ถึงจะมีมะเขือเทศบดแบบกระป๋องนะคะ แต่เราก็จะใส่ตัวมอดบุรีหรือตัวมอด เข้มข้นลงไปอีกรอบนึงนะคะ รสชาติเขาจะออกมาอร่อยมากนะคะ นี่คือเคล็ดลับของเรานะคะ ในการทำนะคะ เราก็คอยช้อนๆพวกไขมันขึ้นมาด้วยนะคะ อันนี้เราลืมถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้รอบที่ 3 นะคะ ช้อนให้ออกให้หมดนะคะ เวลาต้มเราต้องปิดฝานะคะ เวลาเราเปิดฝานะคะ น้ำก็จะออกมาระเหยนะคะทำให้น้ำแห้งนะคะ ถ้าเราปิดฝาไว้นะคะ น้ำเขาจะไม่ระเหยออกมานะคะ นี่คือการเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เรามาฝากเพื่อนนะคะ พอ 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ซุปเขาออกมาแบบนี้นะคะ รสชาติอร่อยมากนะคะ ถ้าใส่เครื่องเทศแบบเรานะคะ Gulasch soppa เขาจะมีหลายสูตรมากนะคะทำแบบของเรานะคะ ไม่มีผิดหวังนะคะ เราพยายามแนะนำนะคะ อาหารต่างๆ ที่ทำแล้วรสชาติออกมาถูกปากคนสวีเดนนะคะ เหมือนกับเรานะคะ ไปร้านอาหารไทยนะคะ ที่สวีเดนนะคะ รสชาติไม่ใช่ไทยนะคะ มันก็จะไม่ใช่ใช่ไหมคะ เวลาเขากินเขากินกับ crème fraîche นะคะ หรือครีมที่มีรสชาติเปรี้ยวที่เราเคยแนะนำไปนะคะ ตักไปช้อนหนึ่งนะคะ คนตอนร้อนๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะละลายออกไปนะคะ การเรียนเป็นเชฟที่สวีเดนนะคะ เขาก็ไม่ได้มาสอนเราลึกซึ้งแบบนี้นะคะ เราต้องไปหัดเรียนรู้เองนะคะ เราต้องไปอยู่ในสังคมสวีเดนนะคะ เรียนรู้ว่าเขากินยังไงนะคะ รสชาติแบบไหนนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญมากนะคะ ขนมปังนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะทำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องตวงไม่ต้องอะไรนะคะ แบบหลับตาทำก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำให้ดูนะคะ ขนมปังแข็งด้วยนะคะ ที่มีเฉพาะแถวสแกนดิเนเวียนะคะ ขนมปังแข็งตัวนี้นะคะ อร่อยมากและ healthy มากนะคะ หรือว่าชีสต่างๆนะคะเขากินยังไงมีอะไรบ้างมีแบบไหนบ้างนะคะ มีหลายรสชาตินะคะ เดี๋ยวจะแนะนำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ